สวัสดีค่ะ เราจะมาแนะนำการจองตั๋วเครื่องบินผ่านทางระบบออนไลน์กันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นหน้าล็อกอิน ผู้ใช้จะต้องกรอกข้อมูลของผู้ใช้เองค่ะ กรอกชื่อของผู้ใช้ค่ะ กรอกรหัสผ่านค่ะ และคอนเฟิร์มรหัสผ่านอีกครั้งค่ะ ในส่วนของหน้านี้นะคะ ผู้ใช้จะต้องทำการเข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้งค่ะ และในหน้าถัดไปนะคะ จะเป็นฟังก์ชันในการเลือกไฟลต์บินต่างๆ ให้ผู้ใช้ได้เลือกค่ะ เมื่อผู้ใช้เลือกแล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนการจองในหน้า Booking ค่ะ ในส่วนของหน้า Booking หรือหน้าการจอง ผู้ใช้จะต้องทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน เริ่มจากเลือกคำนำหน้านาม กรอกชื่อ เลือกที่นั่ง เลือกสนามบิน กรอกเบอร์โทร และอีเมลค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วกด Book Flight ได้เลยค่ะ เมื่อกดแล้วจะขึ้นรายละเอียดที่ผู้ใช้ได้กรอกข้อมูลไปค่ะ และฟังก์ชันต่อมานะคะ เป็นหน้าการชำระเงินและเปอร์เซ็นต์ส่วนลดค่ะ โดยมีให้เลือกช่องทางการชำระเงิน และใส่จำนวนราคา และใส่ส่วนลดค่ะ เช่น ส่วนลด 10% แล้วกด Calculate Final Price ค่ะ จะได้ราคาส่วนลดเป็น 10,800 ค่ะ หลังจากนั้นกดชำระเงินที่ Proceed to Payment ได้เลยค่ะ